ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย เอาละในครั้งนี้การประชุมโจรสลัดแมวครั้งที่หนึ่งจะได้เริ่มขึ้น ในฐานะผู้ทรงเทียบเชิญ ขอให้ทุกท่านนั่งลง และแสดงตัวตนของท่าน ในการเข้ามาอยู่แคนนี้ด้วยความเกลือนั่นเอง นะฮะ ยังไงก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cat Order เพื่อความบริสุทธิ์ใจแสดงความเกลือของท่านออกมา นี่ไม่มีแต่คนกระเกลืองนั่นเลยเหรอ ใช่ มีแต่คนกระเกลืองนั่นแหละที่มาอยู่แคนนี้ แต่ละคนเนี่ยไม่มีคนดีทั้งนั้นหรอก มีแต่คนบาป ทุกคนเปิดกาชาล้วนแล้วแต่เจ็บปวด เปิดมาทั้งหมด เกลือทั้งหมดเลยเหรอ ใช่ เกลือทั้งหมดไง ทุกคนจะเหลืออะไรล่ะถ้ามาอยู่แคนนี้ ดูจากหัวแคนสิ ใช่ คนคนนั้นเขาเกลือ เกลือจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจนลูกแคนแต่ละคนค่อยๆห้ามเขานะ แต่สุดท้ายเขาก็เปิดอยู่ดี เอาล่ะทุกท่าน เราจะเริ่มการประชุมครั้งที่หนึ่งในบัดนี้ นานมาแล้วนะที่แห่งนี้ได้มีสมาชิกทั้งหลายใน Cat Order ได้เข้ามารวมตัวกัน ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นเร็วมาก อืม แต่ก่อนเรามีกันอยู่แค่หกคน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ กิลเราเริ่มขยายใหญ่ขึ้นจากหกคนเป็นสามสิบคน ถัดมานั้นได้มีสมาชิกหน้าใหม่มากมายเข้ามา ผมจึงได้ตั้งกฎขึ้นมาใหม่สำหรับหัวแคน โดยผมที่เป็นพี่ใหญ่สุดในแคนก็คือพี่แบ็ค คุณไอติม หรือใครก็ตามที่อยู่ในแคนของเรา และเป็นชื่อหลักน้องบิ๊ก ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในนี้ ทุกคนก็รู้ว่าหัวแคนของเราเกลือขนาดไหน แล้วที่อยู่หน้าที่อย่างนี้ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันโหวตว่า ตู้นี้ เราจะให้เขาเปิดดีไหม หืม โอ้โหมันจะไม่เรื่องเหรอหยุดเขา หยุดเขา อย่าให้เขาเปิดตู้หน้า challenge จะมาแล้ว ชู้หน้า ตู้หน้าเป็นตัวละครใหม่แล้ว อย่าเพิ่งใจเย็น อย่าให้เขาเปิด ทุกคนต้องเห็นด้วยกับพี่แบ็ค พี่แบ็คกันนะ จะให้เขาเปิดอย่างเดียวเลย ไปแนะนำเขาได้ยังไง เชื่อผม หยุดซะ อย่าเปิด ควรจะห้ามเขานะ เอาเราทุกคนหยุดได้แล้ว เราทะเลาะกันมากพอแล้ว เรามาตกลงกันดีกว่าว่าตกลงแล้วเราจะให้เขาเปิดหรือไม่เปิดกันแน่สำหรับตู้เรนตู้นี้ หืม ตู้เรนเหรอ ผมว่านะ ควรจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้สำหรับเกมเกมนี้มากกว่า อย่าลืมนะเพชรเขา เพชรเขาเหลือน้อย ดีไปสิ มันจะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าให้เขาเปิดไปแล้วเรามีคลิปใหม่ๆได้ดูกัน มันจะดีไหม ถ้าเกิดว่าเขาเปิดไปแล้วแล้วเขาได้ มันก็จะเป็นการดี เราจะได้ยืมตัวละครของเขามาใช้ ถูกไหม หรือว่าไม่ถูก เอ๊ะ หรือว่าคุณไอติมควรจะหาสูตรใหม่ๆให้เขาเปิดนะ หรือว่าจะดีไหม หรือว่าดี หรือว่าเราควรจะห้ามเขาต่อไป เอ่อ ช่วยลมหน่อยไหม อ่า ก็อย่างที่พี่แบ็คได้เสนอไว้ เราควรจะบอกเขาไปเลยว่าเปิดไปเลย หรือว่าจะปล่อยไว้ตู้หน้าเผื่อเขาจะรอ challenge หรือมันจะดีไหม ถ้าเกิดว่าตัวละครใหม่เข้ามาอีก เราก็จะได้บอกเขาว่าเปิดไปเลยสิ ทำไมล่ะ เพชรคุณก็มีแล้ว คุณจะได้เอาตัวละครไปปั้น เศษเกลือไปปั้น ตัวละครอื่นที่มันจำเป็น เห็นด้วยไหมท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่อยากจะเอาคำคำพูดไม่ออกรู้จะปากคำผมเลย <laughs> เราควรเปิดกาชาให้เขา หึ หึนายก็บ้าไปแล้วเหรอ เพชรเขายิ่งไม่ได้น้อยอยู่ เปิด ไม่เปิด เปิด ไม่เปิด เปิด ไม่เปิด เชื่อผมดิ คุณควรจะให้เขาเปิดไปนะ รับรอง เราจะได้มีคลิปใหม่ๆดู แล้วเราก็จะได้ขิงเขาเต็มที่ เพราะเพชรเขาหมดแล้ว เราก็จะสบายกัน <laughs>